สวัสดีครับ FC ช่องเทพลูกหนังครับสองคู่หน้าช่องของพวกเราวันนี้ครับ คู่แรกครับให้มองกันไปที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะเป็นคู่ระหว่างลิเวอร์พูลครับในวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซันเดอร์แลนด์ครับ เจ้าบ้านลิเวอร์พูลครับผลงานช่วงนี้ค่อนข้างกระท่อนกระแท่นครับเนื่องจากที่พวกเขาแพ้เกมในบ้านมา 2 นัดติดต่อกันแล้วครับส่วนฝั่งผู้มาเยือนซันเดอร์แลนด์ครับถ้าพูดถึงผลงานในบ้านของพวกเขาต้องยอมรับว่าแข็งแกร่งมากๆครับแต่วันนี้ครับพวกเขาจะต้องมาเล่นในเกมเยือนซึ่งเล่นได้ผิดฟอร์มกับเกมในบ้านเยอะพอสมควรครับ วันนี้ครับต้องออกไปเยือนทีมที่กำลังต้องการชัยชนะเพื่อที่จะเรียกศรัทธาจากแฟนบอลคืนนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับผมฟันธงให้มองไปที่เจ้าบ้านลิเวอร์พูลได้เลยครับ ส่วนคู่ที่2ครับให้มองกันไปที่ฟุตบอลโคปาอิตาลีครับจะเป็นคู่ระหว่างนาโปลีครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับกายาลีครับ คู่นี้ครับต้องบอกว่าทีมเจ้าบ้านนาโปลีผลงานในบ้าน 10 นัดล่าสุดจากทุกรายการพวกเขายังไม่แพ้ให้กับทีมไหนเลยแถมเก็บชัยไปถึง 8 นัดด้วยกันครับส่วนฝั่งผู้มาเยือนกายาลีครับผลงานในเกมนอกบ้าน 10 นัดที่ผ่านมาสามารถเก็บชัยได้เพียงแค่หนเดียวเท่านั้นครับและวันนี้ครับจะต้องออกไปเยือนในถิ่นของทีมที่เรียกได้ว่าฟอร์มช่วงนี้มาแรงมากๆครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้ผมฟันธงให้มองไปที่เจ้าบ้านนาโปลีได้เลยครับสำหรับพี่ๆท่านไหนครับที่อยากจะติดตามผลงานของผมมากกว่าคู่หน้าช่องกดไปที่หน้าโปรไฟล์ใต้รูปครับจะมีทางเข้าชมรมของผมให้อยู่นะครับ